สวัสดีค่ะเพื่อนๆสองสาวไปทางนู้นลูกไปหาพ่อสองสาวขับรถมาหนึ่งร้อยกว่ากิโลค่ะ เพื่อมากินกาแฟร้านนี้ เราตามรีวิวมานะคะ ร้านน่ารักมากอามินดาไปหาพ่อค่ะ ไปไปค่ะ มาทางนี้ลูกมาทางนี้เออไปค่ะ
แม่แม่
จ๋าอ๋อให้พ่ออุ้มค่ะ
ไม่ได้
พ่ออุ้มไป โอเค
ไปเลือกเลยจะเอาโต๊ะไหน
ไปไปนั่งกับพี่เลยค่ะ
ของปลอมเหรอ
ค่ะ
อันเนี้ย
ปลอมปลอมลูกปลอม
แม่เขาทำไว้ทำไม
เอาไว้แต่งจะแต่งโชว์ค่ะ น่ารักไหมคะ มีต้นไม้ปลอมด้วยแจกันใส่แจกันวางไว้อุ้ยแคมปิ้งน่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้สองสาวนั่งเล่นรอด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะพามาดูร้านกาแฟ นี่ค่ะเป็นตู้เทรลเลอร์รถลากอะค่ะเพื่อนๆ ตกแต่งร้านได้น่ารักมากเลย ตัวการ์ตูนน่ารักมากๆ เราขับรถมาไปกลับเป็นร้อยกิโลเลยนะเพื่อนๆ เพื่อมากินร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวพ่อจะสั่งอเมริกาโน่ของพ่อ ส่วนของแม่ก็เป็นเอสเปรสโซ่เย็นค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ตอนแรกก็กลัวเข้าบ้านไม่ได้ ยาก เย็นเลยไง
อ่า
อ๋อที่พี่ถามว่า
ตั้งโต๊ะสไตล์ slow bar ครับ
ค่ะคนสวย นี่กาแฟของแม่ได้แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ แก้ว น่ารักมากตุกปุกเลยอะเชอมี ไหนแก้วกับหน้าพี่สาวไหนใหญ่กว่ากันว้ายพอๆกันเลยอะเนี่ย <laughs>
แม่ขอดู
จ๋า โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
อะไรเขาจะไป
เป็นไงจ้าสองสาว
หมดแล้ว
กินน้ำแข็งเปล่าไปเลยค่ะเด็กๆ
หมดแล้ว
ค่ะเด็กๆกินกาแฟไม่ได้นะคะ กินน้ำแข็งเปล่าไปเลยจ้ะ
แม่กาแฟอร่อย
<laughs> อ่าค่ะ
แม่เปิดให้หน่อย
ได้ค่ะ
แม่จะ
โอ้หน่อยลองติดคอนะคะ ไม่ค่อยกัดนะจ๊ะ โอ้น่ะ อุ้ย อุ้ยล่วงไปไหนแล้วอะ
แต่แถวนี้มันไม่มี มันไม่มี
<laughs> งับ
เอ้ยบ้านเพื่อน
เป็นไงจ๊ะกรุบกรับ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 เลยอะนี่รองเท้าพี่สาวนะจ๊ะ แม่ซื้อให้ใหม่เมื่อวานค่ะเพื่อนๆ ได้มาใส่นั่งจิบกาแฟพอดีเลยอะไหนจ๊ะรองเท้าของพี่เชอร์มีเท่มากเลยดูเพื่อนๆ คนละข้างคนละสี คนละสัตว์สัตว์คนละชนิดค่ะ อย่างเท่อะแม่ชอบพื้นอะแม่ขอดูพื้นหน่อยพี่สาว เนี่ยแม่ชอบลายที่พื้นมากเลยค่ะ อันนี้เป็นหมี อันนี้หมายีราฟปลาจระเข้
หมา
นี่หมาอยู่นี่อันนี้แมวก็จะมี นี่นี่หมาอยู่นี่นะคะ มีปลาด้วยเนี่ยปลา แล้วเขาจะเป็นการ์ตูนแบบเหลี่ยมๆอ่ะเนาะเชอมีเท่มากเลยเอาไปจ้ะแม่ชอบมาก
แต่ไอ แต่ไอแต่ไอที่ที่ทำร้าน
สองสาวกินน้ำแข็งเปล่าไปค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีดีค่ะ นู่นลมพัดเย็นสบาย
เขาเอาใหม่เพราะว่ามันตก
พัดเย็นสบายมาก
แม่ตอนตอนออกฝนตกแล้วก็ก็ ไม่โดนฝน
ค่ะมีหลังคาค่ะ <laughs> หลังคาแคมปิ้ง
วันนี้ก็เอาสไตล์ร้านกาแฟแบบนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะคะเผื่อใครเป็นไอเดียสนใจจะขายกาแฟบ้างนะอาชีพอิสระแถมมีความสุขกับงานที่ทำค่ะ และที่สำคัญข้อดีของการได้ขายกาแฟนะคะก็คือได้ทำกินเองค่ะไม่ต้องซื้อวันหนึ่งกินกี่แก้วก็ได้ค่ะ <laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวสองสาวจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย